พี่น้องเอ๋ย เป็นจั่งใดน้อเจ้าได้ข่าวบ่ค่อยดี ภัยพยาธิราวีผู้อยู่ไทยก็ปานนั้น บ่ว่าผู้ใดแหล้วแนวเฮาเกิดร่วมโลก เฮาได้เกิดร่วมกันแล้วทุกข์หรือยากก็ร่วมเห็น เพิ่นมาทวงสัญญาแล้วซุมเฮาซอยกันเบิ่งแหน่เด้อ ซอยกันแยงซอยกันส่วน ซามโรคร้ายนั้นอวยหนี เบิดหนทางสิหลีกลี้โรคห่ามันมายาม บ่มีไผอยากเห็นให้ซอยกันการไว้ กำลังใจเท่านั้นยามเฮาอึดอยากพี่น้องเอ๋ย อย่าเอาเปรียบกันถ่อน ยามยากให้เบิ่งแยงกันแหน่เด้อพี่น้องเอ๋ย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนมื้อนี้พ้อกันอีกใน Made in อีสานพาพี่น้องมาย่างอยู่ริมหาดเมดิเตอร์เรเนียน ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ริมหาดของเกาะโรโดสประเทศกรีซ เป็นจั่งใดน้อสำบายดีบ่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าบอกว่าช่วงนี้โควิดระบาด กะสิเฮ็ดจั่งใดได้งานบ่มีก็ต้องมาทะเลมาว่ายน้ำมาพักผ่อน เราต้องดูแลตัวเอง เอาตัวเองให้มันรอดซะก่อน เพื่อสิได้ไปบอกรุ่นลูกรุ่นหลานว่า เรารอดแล้ว ปีที่แล้วโควิดระบาดใหม่ๆก็เครียด ปีนี้ พอทำใจได้แน่ บ่ได้สำบายใจขึ้นเด้แต่ว่าทำใจได้แน่ สิเป็นหยังก็เป็นตัว แต่ว่าพยายามดูแลตัวเองให้มันดีที่สุดก็พอ มีเด็กน้อยคนหนึ่งวิ่งมา เอา ติกานิส ธรรมดาเดือนพฤษภาคมเป็นหน้าร้อน เข้าหน้าร้อนแล้วมื้อนี้ 27 องศาแดดเปรี้ยงๆ ธรรมดาก็สิมี นักท่องเที่ยวมา ก็สิมีฮ่มมีเตียง อย่างน้อยๆก็สิมีนักท่องเที่ยวมาย่างแหน่มาว่ายน้ำ เศรษฐกิจอยู่นี่ก็พึ่งพานักท่องเที่ยว รายได้ส่วนใหญ่ ก็มาจากการท่องเที่ยว คือกันกับเมืองท่องเที่ยวของประเทศไทย ประมาณ ภูเก็ต พัทยาจั่งซี้ล่ะ ถ้านักท่องเที่ยวบ่มา เศรษฐกิจก็สิซบเซา คืนแทรกเถอะวะ เอ้า เว้าไปเว้ามาเพิ่นครึ้มหั้นนี่ ได้ยินข่าวว่าอยู่ไทยมีโรคระบาดหลาย ก็เป็นห่วงพี่น้องเนาะ พี่น้อง ทางใดก็ยากคือกันเบิด เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ เราก็ได้ คิดฮอดอยู่ดอก แต่ว่าก็สิเฮ็ดจั่งใดได้ ทางนี้ก็ไปบ่ได้ดอก งานการก็บ่มี ก็สิเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ทางนี้ก็คิดฮอดอยู่ แต่ว่าไปยามบ่ได้ คนอยู่นี่ก็เพิ่นก็ออกมาว่ายน้ำมาอาบแดด มันก็เป็นช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาหนึ่ง หน้าหนาวก็พากันอยู่บ้าน หน้าร้อนนี่ก็ร้อนเดะ แต่ว่าอยู่นี่มันเป็นเกาะเนาะ มันก็ลมเย็นสบาย โรโดสสิเป็นเกาะแบบ คือศพปลดแหม คือปากของปลาโลมาหรือศพปลดน่ะ ความเจริญก็อยู่หม่องศพปลดนั่นล่ะ มี โตเมืองแล้วก็หาด ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ก็มาทะเลนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมันบ่มีแนวไป ผู้สิได้เฮ็ดงานก็คือคนที่เฮ็ดงานราชการ คนเฮ็ดงานร้านกาแฟ ห้างร้านที่เพิ่นเปิด ส่วนคนที่เฮ็ดงานในร้านอาหาร หรือโรงแรมก็ยังบ่ทันได้เปิด จักหน่อยคนที่เฮ็ดงานในโรงแรมในสปาก็สิได้เฮ็ดงานกันเนาะ
นี่พี่น้อง
ต้นไม้ที่อยู่ริมหาด ต้นไม้ที่มีความสามารถเก่งกาจสามารถขึ้นได้กับต้นสนนี่ล่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้บ่ค่อยร่มรื่นปานใด อันนี้คือเตียงที่เจ้าของเตียงเจ้าของโฮมเพิ่นเก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วประมาณเดือนพฤศจิกายนที่แล้ว เพิ่นเก็บไว้เอาพลาสติกคลุมไว้ ปีนี้ถ้าเปิดฤดูกาลหน้าร้อนนี่มันก็สิมาเอาออกทำความสะอาด คาดว่าอาทิตย์หน้านี่ล่ะเพิ่นสิมาเอาออกคันมีนักท่องเที่ยวมาก็สิมีการประกาศว่า มีนักท่องเที่ยวมาเด้อเตรียม โฮมเตรียมเตียงเขาก็สิมาเอาออกกัน เก็บไว้หาดเลยพี่น้อง บ่มีผู้มาลักเอาเด้ข้างหลังนั่นเป็น โรงแรมแล้วก็เป็นคาสิโนคาสิโนโรโดส หลังจากว่ายน้ำแล้วพี่น้อง นี่คือหมองอาบน้ำ หมองอาบน้ำนี่ฟรีเด้ อาบฟรีเด้อาบว่ายน้ำทะเลแล้วก็ย่างยอกๆขึ้นมา ล้างโต ถึงแม้ว่าสิบ่ล้างโตก็บ่เหนียว บางคนเพิ่นก็อาบแล้วแล้วเพิ่นก็มานอนหาดนอนให้มันแห้งแล้วแล้วก็ แต่งตัว เมียบ้านเลย ไปอาบอยู่บ้านเดียว บางคนก็มาล้างออกแล้วก็ไปนอนแล้วก็ไปว่ายใหม่เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่นี่ล่ะ ฟรีเด้นี่ฟรีบ่ว่าสิเป็นคนอยู่กรีกหรือว่านักท่องเที่ยวก็ฟรี นี่เป็น <laughs> ดีดีดีถือว่าดีคัก คันอยู่บ้านเฮาคือจังอาบน้ำเนาะบ่อาบก็บ่ได้เหนียวคัก อยู่นี่มันบ่เหนียว อาบก็ได้บ่อาบก็ได้แต่ว่าน้ำฟรีหน้าร้อนนี่เย็นเย็นพี่น้องแต่ว่าตอนนี้น้ำหนาวกะด้อ น้ำหนาว ลงไปใหม่ๆต้องลองจากซะก่อนเอาทางใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ยว่าว่ายน้ำมันดีต่อโควิดก็ว่าย พี่น้องเอ้ย ยามทุกข์ยามยากมาเฮาต้องผ่านวิกฤตไปนำกัน ซอยเหลือให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ไปว่ายน้ำหาเที่ยรอดจากโควิดก็สิได้เว้าสู่ลูกหลานฟัง บ่แม่นว่าหัวแต่พ้อโรคระบาดเด้ปี2009จำได้ว่าปีนั้นกำลังท้องลูกชายโอดิซี่อยู่ ปีนั้นก็โรคระบาดเด้โรคซาโอ้โหเพิ่นบอกให้ใส่หน้ากากว่าซั่นว่า ใส่หน้ากากจั่งใดแต่บ่ใส่ก็หันใจบ่ออก เอาหน้ากากมาใส่หันใจบ่ออกเทิงท้องพี่น้อง ปีนี้มาระบาดอีกแล้ว 10 ปีผ่านมาก็มาระบาดอีก เอาลงไป โจกโลกโลกนี้มึงสิมีหยังขึ้นมาอีก สู้ๆนะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเด้อ เว้าแล้วก็สิไปลงว่ายน้ำหนาวซะก่อน จักว่าเฮ็ดเวรกรรมหยังมาดอกสิได้ไปว่ายน้ำหนาว พ้อกันส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่ฉบับหน้าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งหาดจักคราว แล้วก็ลากันไปเลยเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย